สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม ไอ เอ็ม เอฟ มีการเปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก โดยทาง ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ลง จากปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่ได้ส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลก นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้ต่ำ โดยได้ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี โลกในปีนี้ลง สู่ระดับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่ หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คงตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ไว้เท่าเดิม ที่ระดับ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ยังได้ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐในปีนี้ลง สู่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ จากระดับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจจีนลงเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจยุโรปขึ้นสู่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดไว้ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญกันบ้างนะคะ กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค หรือดัชนี ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคในเดือนกันยายน ออกมาปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายเดือน สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หากดูเป็นการเทียบรายปี ดัชนี ซี พี ไอ ปรับตัวขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากต้นทุนราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น แต่หากไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน ดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานในเดือนกันยายน ออกมาปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายเดือน สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ส่วนเมื่อเทียบรายปี ดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ มีรายงานการประชุมประจำเดือนกันยายนของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ระบุว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่เห็นพ้องที่จะเริ่มปรับลดวงเงิน คิว อี ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนหรือกลางเดือนธันวาคมปีนี้ ซึ่งการส่งสัญญาณล่วงหน้านี้จะช่วยลดความเสี่ยงที่ตลาดจะตอบรับรุนแรงต่อการปรับลดวงเงินในโครงการ คิว อี ค่ะ สำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปิดปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อย จากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในเดือนกันยายน ออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวสูงขึ้นจากแรงเข้าซื้อของนักลงทุน หลังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีชะลอตัวลง โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐ หลังจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นการชั่วคราว โดยขณะนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวได้ถูกส่งให้กับประธานาธิบดีโจไบเดน เพื่อที่จะลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมาย ก่อนกำหนดเส้นตายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ปิดปรับตัวในแดนบวก โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ผลประกอบการในเชิงบวก และการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุโรป โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปิดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี แด็ก ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนลบหลังตลาดกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิปรับตัวลง ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มีการรายงานยอดส่งออกเดือนกันยายนของจีน ออกมาปรับตัวสูงขึ้น ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีรายงานว่ารัฐบาลเกาหลีใต้กำลังเตรียมความพร้อม เพื่อให้ประเทศค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติ หลังอัตราการฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดสในประเทศ ใกล้แตะระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือ โอเปก ได้ออกมาปรับลดคาดการณ์ความต้องการน้ำมันทั่วโลกในปีนี้ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยเริ่มทยอยสะสมหลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่นกองทุนเปิดทหารไทย ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิด Principal European Equity และกองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ